โอเคครับทุกคน เดี๋ยวพี่ชินจะ เล่าถึงประวัติความเป็นมาของผีกระสือนะครับ ว่า ต้นกำเนิดที่จริงมันมาจากไหนนะครับ คนโบราณหรือว่าคนเฒ่าคนแก่ได้ พูดต่อๆกันมานะครับ ว่าผีกระสือไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าอยู่ในช่วงรัชกาลที่เท่าไหร่ หรือว่าอยู่ในช่วงไหนรู้แต่ว่า มันเป็นสิ่งลี้ลับที่มีมานาน พอสมควรนะครับ น่าจะ หลายร้อยปีว่างั้นเถอะครับจนมาถึงปัจจุบันนะครับ ก็มีหลายคนก็อาจจะเห็นบ้าง อาจจะเป็นแสงไฟหรือว่าอาจจะเห็นเป็นตัวบ้างก็ แล้วแต่พื้นที่นั้นจะเห็นนะครับ ก็มีหลายพื้นที่ก็ สัมผัสได้หลายพื้นที่ก็เห็นนะครับผีกระสือส่วนมากจะเป็นผู้หญิงนะครับ ที่เป็นผีกระสือทำไมไม่มีผู้ชาย ที่อันนี้เป็นข้อมูลที่พี่ชินเองก็ ไปหาข้อมูลเหมือนกันเขาบอกว่า ส่วนมากทายาทที่จะรับช่วงต่อน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าผีกระสือที่เป็นผู้ชายก็ไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงว่า ผีกระสือนี่ ตามประวัติที่เล่ากันมานะครับ ผีกระสือชอบกิน ของสดๆนะครับ ของสดของคาวนะครับ ก็สมัยโบราณนะครับ ใน หมู่บ้าน นะในหมู่บ้าน ผีกระสือนี้จะออกมาหากินช่วงกลางคืนนะครับ ในสมัยโบราณก็คือใครที่ออกลูกนะครับ ใครที่ออกลูกแต่ก่อนเนาะก็จะไม่มีหมอในสมัยนี้ครับจะเป็นหมอตำแยหมอแบบชาวบ้านนะครับ ก็จะเอารกพอทำคลอดแล้วจะเอารกไปฝังดินก็เขาก็เป็นความเชื่อนะครับว่าถ้าสมมุติว่ามีบ้านไหนนี่คลอดลูกเขาจะเอาหนามของไม้ไผ่มาล้อมไว้ทั่วบ้านนะครับ ก็คือผีกระสือถ้ามันมามันจะกลัวหนามมากนะครับ เพราะว่าหนามอาจจะไปเกี่ยวไส้มันได้นี่ครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นการเล่าสืบต่อกันมานะครับ ไม่ให้ผีกระสือเข้ามากินรกหรือว่า ส่วนมากหมอตำแยจะชอบเอาไปฝังนะครับ อีกอาหารอีกชนิดหนึ่งที่ ผีกระสือชอบก็คืออุจจาระก็คือขี้นี่แหละ เวลาที่มันกิน พวกของสดแล้วทีนี้ คราบเลือดจะติดปากมัน นะครับคราบเลือดจะติดปากมัน ทำให้เวลาใครที่ตากผ้าตากอะไรไว้เนี่ยตอนกลางค่ำกลางคืนครับเขากลัวว่าผีกระสือนี้จะชอบ มาเช็ดปากนะครับตรงที่เราตากผ้าไว้นะครับ จะมีคราบเลือดคราบอะไร แล้วก็เขาก็บอกอีกนะครับว่า ถ้าเอาผ้าที่ผีกระสือเช็ดปาก เอาไปต้มน้ำร้อนแล้วผีกระสือจะปวดแสบปวดร้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก คำพูดหนึ่งที่คนโบราณเขาพูดต่อๆกันมานะครับ ไม่มีอะไรครับวันนี้ก็เดี๋ยว อากาศก็ มืดครึ้มนะ ก่อนที่จะไปส่องผีกระสือเราก็มาพูดคุยกันเกริ่นๆก่อนนะครับเรามาพูดคุยกันก่อนเรามารู้ข้อมูลกันไปก่อนก่อนที่จะตามหาว่าผีกระสือนั้นแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่นะครับเป็นดวงไฟหรือว่ามีทั้งไส้มีทั้งหัวมีอะไรด้วยวันนี้ไม่มีอะไรวันนี้พี่ชินก็ทำคลิปออกมาเพื่อที่จะ มาพูดคุยกันก่อนทำความเข้าใจกันก่อนว่าผีกระสือนั้น มาจากไหนต้นกำเนิด มายังไงมันเป็นเขาเรียกว่า ของสืบทอดต่อๆกันมาคอมเมนต์เข้ามาบอกพี่ชินด้วยนะครับว่าข้อมูลพี่ชินอาจจะ ไม่ถูกเพราะว่ามันมีหลายข้อมูลมากไม่รู้ว่าข้อมูลอันไหนจริงอันไหนไม่จริงนะครับก็ เรื่องนี้พี่ชินก็ เท่าที่รู้มาจากข้อมูลของ ทางบ้านพี่ชินนะ แล้วของพวกนี้มันสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะครับก็คือ อาจจะถ่ายทอดสู่รุ่นสู่รุ่นนะครับ นะสมัยนี้มันก็ โลกมันไปไกลแล้วมันก็อาจจะ เป็นข้อมูลที่ไม่สามารถจับต้องได้ วิทยาศาสตร์ยังไม่ พิสูจน์ชัดเจน มันก็เลยยังเป็น แค่เรื่องเล่าต่อๆกันมา ประมาณนี้ครับ ทุกคนลองคอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามามาพูดคุยกัน นะมาสนทนากัน ว่าผีกระสือ ผีอะไรก็ช่างที่มันมีแสงลำแสงสีเขียวเนี่ย มันคืออะไรกันแน่นะครับ พี่ชินเคยสังเกตมาแล้วว่า น่าจะเป็นช่วงวันพระที่แสงสีเขียวเนี่ยมันจะออกมาตรงบริเวณหลังบ้านของพี่ชินมันจะเป็นป่านะครับ จะเป็นตรงนี้ จะเป็นป่าแล้วก็เป็นทุ่งนานะครับก็อาจจะเป็นไปได้ที่มันออกมาหากินกบ กินกบกินเขียดหรือว่ากินอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ครับอาจจะเป็นไปได้พี่ชินก็ไม่ถึงกับเชื่อหรอกครับไม่เชื่อ แต่ก็ไม่ได้แบบปิดกั้นตัวเองขนาดนั้นครับก็คือของอย่างนี้มันต้องพิสูจน์อย่างเดียวเลยครับถึงจะรู้ว่า มันคืออะไรกันแน่นะ โอเคพี่ชินก็ยังไม่เคยเห็นจะๆนะ เคยเห็นแค่เป็นแค่ลำแสงแต่ถ้าเห็นเป็นตัวหรือว่าเป็นหัวเป็นไส้ยังไม่เห็นเขาบอกว่าผีกระสือเนี่ยมันช่วงตอนเช้ามันก็จะ ใช้ชีวิตตามปกตินะครับเหมือนคนธรรมดาทั่วไปนะครับ เหมือนคนธรรมดาทั่วไปใช้ชีวิตตามปกติแต่ว่าจะไม่ค่อยสังคมจะไม่ค่อยพูดคุยกับใครจะไม่ค่อย สุงสิงอยู่กับใครส่วนมากจะชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็ ไม่ชอบจ้องตาใครนะครับเขาจะก่อนที่เขาจะตายเนี่ย นะครับเขาจะให้ ทายาทเนี่ยกินน้ำลายเห็นว่างั้นนะเขาจะให้ทายาทกินน้ำลาย นะเพื่อที่จะสืบทอด เพื่อที่ตัวเองจะได้ตายจะได้วิญญาณจะได้ไม่ทรมานเป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกันนะเป็นตำนานที่น่ากลัวเหมือนกัน อ่ะโอเคครับ พี่ชินก็คงมีเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวเรา รอลุ้นพร้อมกันเดี๋ยวพี่ชินจะทำการ ส่องผีกระสือ ในวันพระนะครับโอเควันนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้ครับไปแล้วครับ ไป